สวัสดีครับคริสนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในคริสประดิษฐ์เนาะงานประดิษฐ์ง่ายๆคริสทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กันที่เหรียญโปรยทานนะครับอันนี้จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะจะคล้ายๆกับแบบที่แล้วแต่ว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับทำออกมาสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะเวลาที่คริสมีไอเดียอะไรมานำเสนอกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ แล้วก็มาดูกันที่ริบบิ้นของคริสในวันนี้นะครับคริสก็จะยังคงใช้ริบบิ้นขนาด 12 มิลลิเมตรอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ความยาวของริบบิ้นในวันนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆตัดสักประมาณ 30-35 เซนลองดูนะครับว่า ถ้าใครเริ่มแบบเก่งๆแล้วเนี่ย 30 เซนก็เอาอยู่เหลือๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่แน่ใจก็ลองไว้ที่ 35 ก่อนก็ได้นะครับ โอเค ก็ 12 มิลลิเมตรเนาะ 30-35 เซนนะครับ ตัดออกมาแล้วก็ทำให้ปลายเขาแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับทั้งสองข้างเลยเวลาที่เราสอดจะได้สอดง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็จับริบบิ้นให้เขาเสมอกันเนาะเสร็จแล้วก็พับเข้ามานะครับคริสจะพับเข้ามาสักประมาณ 10 เซน นะครับเพราะฝั่งที่พับทบเข้ามาเนี่ยคริสจะเอาไว้แค่ล็อกเหรียญแล้วก็ให้เหลือห่างไว้นิดนึงสำหรับ ตัดทำกลีบเลี้ยงนะครับ 10 เซนเนี่ยก็เอาอยู่นะครับโดยประมาณนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพอพับเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐาน4กันนะครับก็ไม่มีอะไรมากเส้นที่1เส้นตั้งนะครับเอาเส้นบนไว้เอาเส้นสั้นไว้ด้านบนนะครับอย่างนี้นะ แล้วก็ เส้นที่2นะครับ ทุกเส้นเส้นสั้นอยู่ด้านบนหมดเลยเนาะเส้นที่2คล้องเส้นที่1อย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เส้นที่4นะครับเส้นที่4เอาเส้นสั้นไว้ด้านบนนะครับสอดเข้ามาในช่องของเส้นที่1นี้นะครับ ดึงลงมาข้างล่างนิดนึง แล้วก็เปิดช่องเขาอย่างนี้เนาะแล้วก็รวบเอา ห่างของเส้นที่3เข้ามาในช่องของเส้นที่4เรียบร้อยเราก็จะได้ฐาน4แบบง่ายๆสวยงามมากๆตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจว่า เราจะจับมันอยู่หรือเปล่าให้เอาสกอตเทปเล็กๆแปะไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ค่อยวางเหรียญทับลงไปนะครับแต่ถ้าคนไหนแบบโอเคแล้วฉันสามารถที่จะ เอามันอยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแปะสกอตเทปก็ได้นะครับ พับเส้นบนลงมาด้านล่างอย่างนี้นะครับ เส้นขวาไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เส้นล่างขึ้นบนนะครับ มันจะโค้งๆนิดนึง แล้วก็เส้นซ้ายไปขวานะครับ เส้นซ้ายไปขวาเนี่ยให้เราลอด ใต้ในช่องของเส้นที่1ที่เราพับลงมานะครับอย่างนี้ เขาก็จะขัดกันเป็นฐาน4สวยงามแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกด้านนะครับ พลิกด้านมา อีกที่ด้านนี้นะครับ ด้านสวยจะอยู่ข้างบนเนาะ เราก็จะเริ่มที่เส้นด้านบนนี้เป็นเส้นสั้นนะครับ เอาพับลงมานะครับ สอดในช่องตรงกันข้าม ถ้าเราทำถูกเนี่ย เขาจะมีช่องให้เราสอดทั้ง4เส้นเลยนะ เส้นขวาไปซ้ายนะครับ เส้นล่างขึ้นบน นะครับ เส้นซ้ายไปขวา เรียบร้อยครบ4เส้นแล้วนะ เราก็กดเขาให้แน่นๆอยู่ตัวซะหน่อย เขาจะได้ไม่เลื่อนหลุดนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้นะครับ คริสจะพลิกเอาด้านยาวขึ้นมาข้างบน พอพลิกเอาด้านยาวขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกลีบชั้นที่1กันนะครับ โดยการที่เส้นด้านบนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะดึงเส้นด้านบนมาทางด้านขวา ด้านสวยเขาจะขึ้นมาเนาะ แล้วก็ย้อนเขากลับมาตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็มาสอดที่ข้างๆช่องของตัวเขาเองช่องนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้ามา ให้กระชับ เราก็จะได้กลีบที่1นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกามา มาดูกันอีกทีนึงนะครับ กลีบที่2เนาะ เส้นนี้นะครับ ดึงมาทางด้านขวา ย้อนเขากลับเข้ามาตามธรรมชาติ ไม่ต้องบิด ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็สอดช่องข้างๆ ก็ได้กลีบที่2ดึงให้กระชับให้เท่าๆกับกลีบที่1นะครับ ได้2กลีบละ หมุนตามเข็มนาฬิกามาอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเส้นด้านบนนะครับ เส้นด้านบนนะ ดึงมาทางด้านขวา เอาด้านสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ตามธรรมชาติไม่ได้ฝืนอะไรเลย ไม่ได้พลิกไม่ได้บิดอะไรเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกามา หยิบเส้นด้านบนนะครับ ดึงมาทางด้านขวาอย่างนี้นะครับ ย้อนกลับเข้ามาเข้าช่องข้างๆของตัวเขาเอง นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะมาโผล่ ใต้กลีบเนาะ ก็ใช้กรรไกรเขี่ยวขึ้นมาสักนิดนึง โอเค เรียบร้อย เราก็จะได้กลีบในทั้งหมด4กลีบ นะครับ แล้วก็ริบบิ้นของเราก็จะมาอยู่ตรงกลางนะครับ พยายามดูแล้วก็ดึงให้กลีบแต่ละกลีบเท่าๆกันนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยเราจะได้อย่างนี้นะครับ ริบบิ้นทุกอันมันอยู่ตรงกลาง โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ เส้นแรกที่เราจะทำเนี่ยคือเส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือคือเส้นนี้นะครับ เราจะเก็บเส้นที่ชี้ไปด้านล่างนี้นะครับ เป็นเส้นที่ 1 เส้นที่ชี้ไปด้านซ้ายเป็นเส้นที่ 2 ทับกันไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคริสจะเอา คลิปหนีบไว้นิดหนึ่งเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะ นี่นะครับ เส้นด้านล่างนี้เส้นที่ชี้ด้านล่างครับเป็นเส้นที่ 1 เส้นที่ชี้ไปด้านขวาเป็นเส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 ไว้ แล้วก็เส้นที่ 3 คือเส้นที่ชี้ไปด้านบนเนาะ โอเค เราก็จะมีริบบิ้น 3 เส้นที่เกาะกันอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคริสก็หนีบไว้นะ จะได้ไม่งงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทำที่เส้นที่ชี้ไปด้านขวาอันนี้นะ โดยการที่วิธีการทำของคริสก็คือ วนเขาเข้าไป วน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 รอบๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย วนมารอบๆเนาะ วนมานะครับ แล้วก็ตามธรรมชาติไม่พลิกไม่บิดเลยนะครับ ด้านสวยอยู่ข้างบนเนาะ ด้านสวยข้างบนนะครับคริสก็จะเสียบเขาลงไปในช่องที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ ช่องนี้นะ ตรงกลาง ด้านบนนะ พอสอดเขามาในช่องนี้แล้วนะครับ ตัวริบบิ้นของเราเนี่ยถ้าถูกต้องนะเขาจะลงมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้ นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ พอเขาเข้ามาก็ปล่อยเขาไว้หลวมๆอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆบิดริบบิ้นมาทางขวานะ ปึ๊บหมุนตามเข็มนาฬิกามานะครับ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นเส้นที่อยู่บนสุดของเราลงมาเลย โอเค พอปล่อยแล้วนะไอ้สองเส้นที่เหลือ หนีบไว้ก่อน ปล่อยริบบิ้นเส้นที่อยู่บนสุดลงมานะครับ แล้วก็วนเหมือนเดิมนะครับ วนเหมือนเดิม แล้วก็ไปสอดช่องเดิมเลยนะครับ ช่องที่เป็นช่องด้านบนนะครับ ที่สอดลงไปแล้วเขาจะ ลงมาโผล่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ให้ระวังกลีบคายด้วยนะครับ ใช้มือล็อกไว้ก็ได้ นี่นะครับพอเขามาโผล่ด้านล่างอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้กลีบ2กลีบแล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ปล่อยริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนที่หันเข้าหาตัวเราเนี้ยนะครับ ปล่อยออกมา เราก็จะเหลือเส้นสุดท้ายละคริสไม่หนีบแล้วนะ พอปล่อยออกมาปุ๊บใช่ไหมครับ ก็วนกลับไปแล้วก็ สอดเขาเข้าช่องด้านบนเนาะเขาก็จะมาโผล่ที่ด้านใต้อย่างนี้นะครับ เวลาสอดเนี่ยให้หงายให้เอาด้านที่เป็นสวยๆขึ้นด้านบนเนาะโอเคแล้วก็หมุนอีกทีตามเข็มนาฬิกานะครับ เส้นสุดท้ายแล้ว ก็ สอดเขาที่ช่องด้านบนนะครับ แล้วเขาก็จะมาโผล่ที่ด้านล่างนี้นะครับ เรียบร้อยเราก็จะได้ เป็นกลีบด้านในเนาะเป็นดอกด้านในนะครับก็ไม่มีอะไรก็เพื่อนๆก็จัดให้เขาสม่ำเสมอสวยงามนะครับ ดูเลยว่า เพื่อนๆชอบยังไงชอบแบบ ดอกเล็กดอกใหญ่มีความบานมากบานน้อยอะไรก็ดึงเอาตามชอบเลยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย ได้อย่างนี้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรละจริงๆแล้วคือเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับคริสก็จะ เหลือไอ้ข้างๆอยู่นี้เนาะถ้าเราตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับเราก็จะได้เป็น ดอกลักษณะนี้ นี่นะครับถ้าเราตัดทิ้งเราจะได้ดอกลักษณะนี้ นะแต่คริสน่ะเสียดายไหนๆมันเหลือแล้วนะครับเราก็ใช้ไอ้ส่วนที่เหลือนี่แหละมาเป็น decoration เนาะ ตัดให้เขาเท่าๆกันก่อนนะคริสจะเหลืออยู่ประมาณสัก3เซน 2-3 เซนนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะว่าอยากให้เขา มีกลีบแหลมๆอันเนี้ย ยาวขนาดไหนนะครับอันนี้คริสก็ตัดประมาณ 2-3 เซน พยายามให้เท่ากันทั้ง4ด้านนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจกลัวไม่เท่ากันก็ใช้ไม้บรรทัดวัดได้นะ โอเค สี่ด้านนะครับก็ออกมาประมาณนี้เขาจะดูเป็นเครื่องหมายบวก ก่อนที่เราจะตัดเนาะเสร็จแล้วเรามาเริ่มตัดกันเลยครับวิธีการตัดก็เหมือนกับทุกดอกที่เหลือกลีบด้านในอย่างนี้นะครับก็ ตัดเฉียงเฉียงเข้าอย่างนี้นะครับ เอาด้านเฉียงเข้าหา เส้นที่คู่กับเขานะครับ นะครับคริสไม่ค่อยถนัดกรรไกรอันนี้ ใช้แบบนี้แล้วกัน โอเค นี่นะครับเราก็จะได้1อัน อันที่2ก็เหมือนกันนะครับตัดเฉียงเฉียง เรียบร้อยอันที่2อันที่3เหมือนกันนะครับ ตัดเฉียงเฉียงเข้าไปเลย อันที่4ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับริบบิ้นเหรียญโปรยทาน ดอกเกลียวทรัพย์ของคริสนะครับ ง่ายๆเห็นไหมครับทำไม่ยากเลย อาจจะงงตรงกลีบด้านในนิดนึงถ้าเรามือใหม่มากๆนะครับ ยังไงลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ถ้างงตรงไหนค่อยๆย้อนกลับไปดูทีละ step step ก็ได้ หรือว่าถ้าย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจตรงไหนจริงๆเนี่ย คอมเมนต์มาถามคริสก็ได้นะ เดี๋ยวคริสจะ หาวิธีทำยังไงให้เพื่อนๆแบบเข้าใจนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ดอกล้อมดอกเกลียวทรัพย์ของคริสนะครับ วันนี้คริสก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่า สงสัยอะไรหรือมีอะไรอยากให้คริสทำอะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนมีความสุขกับงานประดิษฐ์นะครับทุกคน อย่าลืมคริสทำได้เพื่อนๆทำได้แน่นอนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ